ครับสวัสดีครับ นี่เราก็จะมีเครื่องมือ มาเจาะกันนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ครับ ถ้าเราจะเจาะรูนี้กับรูนี้ เราต้อง วัดก่อนนะครับ วัดจากมุมนี้นะครับ เราวิ่งมา ตรงนี้ครับ มันจะได้กึ่งกลางพอดีนะครับ กึ่งกลางพอดีเลย เห็นไหมครับ กึ่งกลาง ครับแล้ว เราก็มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ครับ มาขีดเส้นตรงนี้ ขีด ตรงนี้ เส้นที่หนึ่งนะ เห็นไหมครับ เส้น ที่หนึ่ง ก็เส้นที่สองนะครับ ได้สองเส้น เจาะเส้นที่สาม เจาะเส้นที่สามแล้วก็วัดจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้ วัดจากตรงนี้มาถึงกึ่งกลาง นี่เจาะเส้นที่สาม แล้วก็ วัดจากมุมนี้ครับ มุมสุดครับ ให้ไปกึ่งกลาง กึ่งกลางเนี่ย เห็นครับมุมสุดเนี่ย จุดนี้ครับ วัดไป กึ่งกลางเนี่ย แล้วเราก็ วัดไปเลยนะครับ ครับนี่ก็เส้นที่สามนะครับ วัดกึ่งกลางหนึ่ง สองสาม ครับเจาะตามเส้น ครับเราก็ ทำการมาร์คนะครับ ทำการมาร์ค ทั้งสามเส้น ครับ เจาะได้ทั้งสาม รู รูแรก รูแรกก่อนนะครับ เจาะรูที่สองนะครับ แล้วก็เจาะรูที่สามนะครับ เราจะวัด สองรูแรก